กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมวิชาดนตรีสากล EP นี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะลูก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกิจกรรมแรกของเราด้วยการฝึกฟังเสียงโน้ตกันนะคะ ให้ครูหนุ่ยร้องก่อนและนักเรียนร้องตามคุณครูนะลูกนะ นักเรียนฟังเลยค่ะ โซมีมีหนูร้อง ฟังค่ะ มีโซมีร้องว่า ฟังลูก มีโซโซลาร้องว่า ฟังค่ะ ลาโซลา ร้องว่า ฟังลูก ลาโซลาโซ ร้องว่า ฟังค่ะ มีมีมี ร้องว่า ฟังค่ะ ลาลาลา ร้องว่า ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกตบมือขอจังหวะกันนะลูกนะ เด็กๆมองบนกระดานเลยค่ะ จะมีตัวโน้ตอยู่บนกระดานให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมครูหนุ่ยนะลูก ตัวโน้ตบนกระดานเราอ่านว่า ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู ทีนี้เราอ่านยาวๆพร้อมกันเลยทั้งสองห้องนะ ฟังครูหนุ่ยก่อนนะคะ ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู เด็กๆอ่านตามค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกตบมือทีละห้อง นักเรียนตั้งมือขึ้นมาเลยลูก ตั้งมือขึ้นมานะคะ ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ดูครูหนุ่ยก่อนนะคะ ทา ทิ ทิ ตบเร็วขึ้น ทิ ทิ แล้วก็ทา อึ้ง ทา อึ้ง แบมือออกแบบนี้ อีกรอบหนึ่งทา ทิ ทิ ทา อึ้งนะคะ 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง อีกหนึ่งรอบนะคะ ทา ทิ ทิ ทา อึ้งใหม่ลูก 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ต่อไปห้องที่2อ่านว่า ทู อู ทู อู ทู อู คือโน้ตตัวขาวนะคะ มีค่า2จังหวะ เพราะฉะนั้นเวลานักเรียนตบมือ นักเรียนห้ามยกมือแยกมือออกจากกันแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงหายไป ทู แล้วก็อู เก็บมือแบบนี้เลย ยกมือออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าโน้ตตัวขาวมีค่า2จังหวะนั่นเองค่ะ อีกรอบนะคะ ทู อู พร้อมกันนะลูกนะ 1 2 3 ทู อู อีกรอบนึง ทู อู แบบนี้เลย พอได้ไหมเอ่ย ทูอู ทูอู ใหม่นะคะ 1 2 3 ทู อู ทู อู ทีนี้เราจะมาลองตบมือตั้งแต่ทาทิที่ทาอึ้ง ทู อู ทู อู พร้อมๆกันนะลูก เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู ได้ไหมเอ่ย อีกหนึ่งรอบพร้อมกันนะคะ 1 2 3 ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกตบมือให้ตรงจังหวะกัน เด็กๆเตรียมตัวเลยค่ะ เด็กๆตั้งมือเตรียมตัวกันเลยนะคะ เตรียมตัว 1 2 3 เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู พอได้กันไหมเอ่ย เราจะตบมือพร้อมกัน 3 รอบรัวๆกันเลยนะลูกเตรียมตัวนะคะ 1 2 3 เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู อีกรอบหนึ่งค่ะ 2 3 เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู รอบสุดท้ายนะคะ เตรียมตัวพร้อมกัน 1 2 3 เริ่ม ทา ทิ ทิ ทา อึ้ง ทู อู ทู อู ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการขับร้องแล้วก็เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยครูหนุ่ยได้ฝากเพลงไว้ให้เด็กๆได้ฝึกขับร้องกันชื่อว่าเพลงใครกันหนอใช่ไหมลูกเด็กๆร้องได้กันหรือยังเอ่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเต้นกันนะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะทุกคนลุกขึ้นยืนเลยค่ะ เต้นพร้อมๆครูหนุ่ยเลยนะคะ ท่าแรกนะลูกนะท่าแรกประโยคแรกเราร้องว่าใครใครกันหนอ ให้เด็กๆเอามือซ้ายเก็บไว้ข้างหลังนะคะ มือขวาชี้ขึ้นมาชี้ที่ศีรษะตัวเอง3ครั้ง ใครใครกันหนอ ให้เราขี่คอเป็นม้าให้เราเด็กๆทำมือควบม้านะคะ ไปทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้าย ให้เราขี่คอเปลี่ยนข้างค่ะ เป็นม้าให้เรา ต่อไปประโยคต่อไปนะคะ ใครใครกันเล่าเด็กๆ เอามือชี้ที่ศีรษะเหมือนเดิมเลย3ครั้งนะคะ ใคร ใครกันเล่าที่ทำให้เราชี้เข้าหาตัวเองที่ทำให้เราได้เรียนหนังสือเอามือประกบกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปประโยคที่3ใครใครกันหนอชี้ศีรษะตัวเองอีกครั้ง ใครใครกันหนอ ซื้อของเล่นให้เราเต็มมือซื้อของเล่นเปลี่ยนข้างค่ะให้เราเต็มมือ ต่อไปใครใครกันหรือชี้ที่ศีรษะอีกครั้งหนึ่งนะคะใครใครกันหรือคอยจับมือเอามือประสานกันด้านหน้านะคะให้เราหัดเดินเด็กๆก้าวสองครั้งสองก้าวก้าวที่1คือขาขวาก้าวที่2คือขาซ้ายให้เราหัดเดิน ต่อไปนะคะร้องว่าฮีโร่ของเราคนนี้ฮีโร่ค่ะทำมือเหมือนชัยชนะฮีโร่ของเราคนนี้ คนดีที่หนึ่งในใจทำมือเยี่ยมขึ้นมาเขย่า3ครั้งนะคะคนดีที่หนึ่งในใจ หนูรักรักเขากว่าใครเอามือประสานกันที่หน้าอกลูกหนูรักรักเขากว่าใครพาไปโลตัสบิ๊กซีมือมาทางขวามือฝั่งนี้นะคะพาไปโลตัสบิ๊กซี พอได้ไหมเอ่ยฮีโร่ของเราคนนี้ท่าเดิมเลยค่ะฮีโร่ฮีโร่ของเราคนนี้มิใช่คนอื่นคนไกลเด็กๆโบกมือเลยค่ะมิใช่คนอื่นคนไกลประโยคนี้เราร้องว่ามิใช่นะคะไม่ใช่ร้องว่าไม่ใช่นะลูกมิใช่นะคะมิใช่คนอื่นคนไกล หนูรักรักรักจากใจหนูรักเอามือประสานหน้าอกอีกครั้งหนูรักรักรักจากใจ ไม่ใช่ใครโบกมือไม่ใช่ใครคุณพ่อเราเองพอได้กันไหมเอ่ยเดี๋ยวเราจะไปฝึกร้องพร้อมฝึกเต้นพร้อมเพลงกันเลยนะคะนักเรียนเตรียมตัวกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียนอย่าลืมนะคะท่าแรกท่าเตรียมให้เด็กๆอ้าปากปลาฉลามฝั่งขวามือก่อนนะลูกนะท่าแรกให้เด็กๆตบมือขวา ซ้ายขวานะคะเรามาเต้นพร้อมเพลงกันเลยค่ะเตรียมตัวเลยค่ะ ตบมือขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายพร้อมกันชี้ศีรษะใคร
ใครใครกันหนอให้เราขี่คอเป็นม้าให้เรา
ให้เราเป็นม้า ใคร
ใครใครกันเล่าที่ทำให้เราได้เรียนหนังสือ
ที่ทำ ได้เรียน ใคร
ใครใครกันหนอซื้อของเล่นให้เราเต็มมือ
ซื้อของเล่น ให้เรา ใคร
ใครใครกันหรือคอยจับมือให้เราหัดเดิน
คอยจับมือ ย่ำเท้าฮีโร่
ฮีโร่ของเราคนนี้คนดีที่หนึ่งในใจ
ของเรา คนดี หนูรัก
หนูรักรักเขากว่าใคร
พาไป
พาไปโลตัสบิ๊กซี
โลตัส ฮีโร่
ฮีโร่ของเราคนนี้
ไม่ใช่
มิใช่คนอื่นคนไกล
บอกรัก
บอกรักรักรักจากใจไม่ใช่ใครคุณพ่อเราเอง
ไม่ใช่ใคร ตบมือขวา ซ้ายขวา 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 อีกรอบค่ะไป
ใครใค กันหนอให้เราขี่คอเป็นม้าให้เรา
ให้เราเป็นม้า ใคร
ใครใครกันเล่าที่ทำให้เราได้เรียนหนังสือ
ที่ทำได้เรียน ใคร
ใครใครกันหนอซื้อของเล่นให้เราเต็มมือ
ซื้อของเล่น ให้เรา ใคร
ใครใครกันหรือคอยจับมือให้เราหัดเดิน
คอยจับมือย้ำเท้า ฮีโร่
ฮีโร่ของเราคนนี้คนดีที่หนึ่งในใจ
คนดี หนูรัก
หนูรักรักเขากว่าใคร
พาไป
พาไปโลตัสบิ๊กซี
ฮีโร่
ฮีโร่ของเราคนนี้
ไม่ใช่
มิใช่คนอื่นคนไกล
บอกรัก
บอกรักรักรักจากใจไม่ใช่ใครคุณพ่อเราเอง
ไม่ใช่ใคร ตบมือ แถวตรง ค่ะเข้าสู่กิจกรรมการบรรเลงดนตรีนะคะ วันนี้คุณหนุ่ยจะพาเด็กๆไปฝึกเล่นคีย์บอร์ดเพลงเสียงเครื่องบินกันนะลูกนะเมื่อ EP ที่เราจะได้ฝึกร้องโน้ตฝึกตบมือฝึกดีดนิ้วกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาฝึกเล่นบนคีย์บอร์ดกันเลยสำหรับเด็กๆที่เรียนออนไลน์แล้วฝึกเล่นเพลงในแอปพลิเคชัน Perfect Piano นะคะนักเรียนเปิดแอปพลิเคชัน Perfect Piano ขึ้นมาเลยลูกแล้ววางมือที่ octave ที่3หรือพี่กระต่ายตัวที่3พร้อมๆกับคุณหนุ่ยเลยนะคะ โน้ตห้องที่1นะนักเรียนมองที่โน้ตห้องที่1นะคะห้องที่1ร้องว่าโดโดโดนะคะใช้นิ้วโป้งกด3ครั้งลูก1 2 3ต่อไปห้องที่2ร้องว่าเรเรเรนิ้วชี้3ครั้งค่ะ ห้องที่3นะคะร้องว่ามีมีมีนิ้วกลาง3ครั้งลูก ห้องที่4ร้องว่าฟาฟาฟานิ้วนาง3ครั้งค่ะ และห้องที่5ร้องว่าซอนซอนซอนนิ้วก้อย3ครั้งค่ะ สำหรับ EP นี้เราจะทบทวนเราจะฝึกเล่นตั้งแต่ห้องที่1ถึงห้องที่5นะคะเราเล่นแค่ครึ่งเพลงก่อน นะคะเด็กๆจะได้ฝึกฝนได้นะลูกนะเอาใหม่อีกรอบนะคะนิ้วโป้งกดโด3ครั้งพร้อมกัน1 2 3นิ้วชี้เร3ครั้ง นิ้วกลางมี3ครั้ง นิ้วนางฟ้า3ครั้ง นิ้วก้อยซอน3ครั้ง ได้ไหมเอ่ยขออีก2รอบพร้อมกันนะลูกนะ1 2 3โดโดโดนิ้วชี้เร3ครั้ง นิ้วกลางมี3ครั้ง นิ้วนางฟ้า3ครั้ง นิ้วก้อยซอน3ครั้ง รอบสุดท้ายพร้อมกัน1 2 3เริ่ม นิ้วชี้เรลูก นิ้วกลางมีค่ะ นิ้วนางฟ้าค่ะ และนิ้วก้อยซอนลูก เดี๋ยวเราจะไปลองฝึกเล่นพร้อมเพลงกันนะคะ นักเรียนเตรียมตัวกันเลยลูก อีกรอบหนึ่งนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นิ้วโป้งโดใหม่ลูก นิ้วชี้ค่ะ นิ้วกลางค่ะ นิ้วนางลูก นิ้วก้อยลูก นิ้วโป้งโดอีกครั้ง นิ้วชี้ค่ะ นิ้วกลางลูก นิ้วนาง นิ้วก้อย อีกรอบหนึ่ง เร็วขึ้นนะคะ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย รอบสุดท้ายลูก นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมวิชาดนตรีวันนี้นะคะ ฝากการบ้านนะลูกนะให้เด็กๆไปฝึกร้องเพลง แล้วก็ฝึกเต้นเพลงใครกันหนอนะคะ และเด็กๆถ้าร้องได้เต้นได้แล้วเด็กๆอย่าลืมส่งถ่ายคลิปวิดีโอส่งคลิปมาให้คุณหนุ่ยดูด้วยนะลูกนะ เพราะว่าคุณหนุ่ยจะได้มีการให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะสำหรับ EP นี้นะลูกเราจะพอกันแค่นี้ก่อนนะคะ เราจะเจอกันใหม่ EP หน้านะลูกนะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวนะคะ 1 2 3 ไปวันนี้จะไปขึ้นเครื่องบินลูกเคยได้ยินเสียงมันบ้างไหม
วันนี้จะไปขึ้นเครื่องบินหนูเคยได้ยินเสียงมันบ้างไหม บินขึ้นบินลงเรื่อยไป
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 บินขึ้นบินลงเรื่อยไปเสียงดังอย่างไรไหนลองฟัง
เสียงดังอย่างไรไหนลองฟังดู โด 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 เร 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 มี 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 ฟา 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 โซ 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 ฟา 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 มี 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 เร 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 โด โด โด
หนึ่งรอบนะคะ
วันนี้จะไปขึ้ เครื่องบินหนูเคยได้ยินเสียงมันบ้างไหม บินขึ้นบินลงเรื่อยไป บินขึ้นบินลงเรื่อยไป เสียงดังอย่างไรไหนลองฟังดู
นิ้วโป้ง
โดโดโด
นิ้วชี้
เรเรเร
นิ้วกลาง
มีมีมี
นิ้วนาง
ฟาฟาฟา
นิ้วก้อย
โซโซโซ
นิ้วนาง
ฟาฟาฟา
นิ้วกลาง
มีมีมี
นิ้วชี้
เรเรเร
นิ้วโป้ง
โดโดโด